สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีพิจิกนับจากนี้ก้าวหน้ารุ่งเรือง การงานราบรื่น โดดเด่นเฮงปังรวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ราบรื่นแต่ก็ดูเหนื่อยเหมือนกันนะ ชาวพิจิกนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง อีกช่องทางหนึ่งนะ ต่อต่อก็กดติดตามกดหัวใจ แล้วก็สมาชิกจาก YouTube นะ แวะไปบ้านอีกหนึ่งหลังของอาจารย์นั่นก็คือต่อต่อได้นะกำลังเริ่มทำนะโหถ้าถึงพันเมื่อไหร่ก็จะ ไลฟ์ได้อะไรได้ติดต่อกันได้หลายช่องทางนะครับ ฝากไว้ด้วย คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech ครับเฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อก แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee นะครับ โดยเฉพาะสินค้าใหม่ตู้พระบานเลื่อน นะครับ ดีไซน์เป็นตู้พระกันสายตาในยามจำเป็น จัดหิ้งพระได้เป็นสัดส่วนรับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัมนะครับทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ แข็งแรง ปัดผิวด้วย พี วี ซี กันน้ำได้นะครับ สวยงามครับ ไลน์ แอด Fast Tech Shopee Lazada Knock Knock ได้ทุกช่องทางติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ มีสินค้าให้เลือกมากมาย ชอบแบบตู้เนี่ยกำลังฮิตนะ สวยงามปิดเปิดปิดได้ หรือจะชอบแบบหิ้งพระแบบเปลือยๆหรือเป็นชุดใหญ่อลังการมีหมดนะฮะ Fast Tech จัดให้ตามกันได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกอ่ะ ดวงดูดีนะครับ คือดาวมันเริ่มทยอยพ้นออกจากภพมรณะกันแล้ว นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ รอยต่อจากเดือนมิถุนาสู่กรกฎาเนี่ยเป็นช่วงพลิกผันนะ แต่ยังไงก็ตามชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีนี้เป็นราศีที่โดดเด่น มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกได้เลย นะ เพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสน่ะเล็งลัคนานะครับ แล้วดาวการเงิน ดาวปุตตะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคเรื่องของความรัก มาอยู่ในภพปัตตานีนะ ดาวพฤหัสธาตุดินอยู่ในราศีพฤษภธาตุดิน ส่งเสริมชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำดินกับน้ำส่งเสริมกัน และพฤหัสเป็นดาวธาตุดินอยู่ในพฤษภธาตุดิน มันหนักแน่น มั่นคง อะไรดีเงินครับดี การเสี่ยงโชค การลงทุนและความรัก <laughs> นี่ นะ อ่ะพิจิกมีโอกาส ใครเป็นโสดอ่ะมีคู่ ชัดเจนเลย นะครับ ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพปัตตานีนี่ชัดเจน เจอคู่ และคู่แท้ด้วย นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่ส่วนใหญ่ บางคนเจอ แต่ก็คลาดแคล้วกันไปเนี่ยมันก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนี่มันอยู่ที่บุญที่กรรมของแต่ละคนด้วยแต่อย่างน้อยมันมีโอกาสเจอตามวิถีของดวงดาว บางคนบอกเจอครับ แต่มีคู่ครองแล้ว ลูกสองลูกสามแล้วอันนั้นผ่าน <laughs> เจอเจอก็ปล่อยไปถ้าอย่างนั้นอ่ะมันคือคำว่าคู่มันไม่ได้แปลในเรื่องของคู่รัก สามีภรรยาความรักอย่างเดียวมันหมายถึงคุณอาจจะได้หุ้นส่วนคุณอาจจะได้คนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการงานได้เจอ เขาเรียกว่า สังคมที่ดีเพื่อนที่ดี คนที่เข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องงานในเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรเนี่ยได้ดีขึ้นเข้าใจไหมคู่ในทุกอย่างหรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจคู่ของคุณก็คือลูกค้านั่นเอง นะครับฉะนั้นเป็นปีที่ดีเป็นปีที่รุ่งเรือง นะในเรื่องของคู่ใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะทีนี้ดาวในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีการขยับโยกย้ายเป็นอย่างไรนะ มีเพียงแค่น้อยสามดวงเท่านั้นแหละแต่สำคัญ เริ่มกันเลย นะครับ เริ่มที่ดาวศุกร์ครับ ย้ายวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิสำคัญเนี่ยแหละตัวคู่เลยนะดาวศุกร์คือตัวคู่ของท่าน ย้ายจากราศี มิถุนภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะเป็นไง ดาวดีเข้าเรือนดี ดาวศุกร์นั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยไอ้ดาวเจ้าเรือนวินาศไม่เสียเป็นราศียกเว้นนะครับฉะนั้นความว่าวินาศของราศีพิจิกมักจะเป็นลักษณะของ คาดไม่ถึง เซอร์ไพรส์ หรือเบื้องหลัง อะไรที่ไม่เคยได้ก็กลับมาได้อีกทีนะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ดาวศุกร์เมื่อเข้าสู่ราศีกรกฎครับดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎก็เป็นราศีธาตุน้ำถูกธาตุ แล้วไม่ใช่ถูกธาตุธรรมดาถูกกับตัวท่านด้วยเพราะชาวลัคนาราศีพิจิกราศีธาตุน้ำอ่าธาตุเดียวกันมันส่งเสริมกันแน่นอน ที่สำคัญครับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวโชคลาภของท่าน ก็รออยู่แล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาดาวพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำ เมื่อดาวศุกร์ธาตุน้ำกับดาวพุธธาตุน้ำมาเจอกันก็เป็นคู่ธาตุน้ำแล้วพอมาอยู่ในราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุ คือดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว นะห่างกันไม่เกิน สองถึงสาม ราศีฉะนั้นเวลาเขาไล่มาเรื่อยๆเนี่ยอยู่ที่กรกฎเนี่ย ก็ได้คู่อสีติธาตุ มาอยู่ที่ลัคนาราศีพิจิกของท่านก็ได้คู่อสีติธาตุเพราะราศีท่านเป็นราศีธาตุน้ำ ไปอยู่ที่ราศีมีนธาตุน้ำก็จะเป็นคู่อสีติธาตุไม่ใช่แค่คู่ธาตุธรรมดา เออถ้าเกิดดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยไปอยู่ราศีสิงห์เนี่ยอันนี้ไม่ดีเพราะอะไรมันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแต่ไปอยู่ในราศีธาตุไฟ เห็นไหมมันก็เกิดเขาเรียกว่าการ เขาเรียกว่าธาตุมันพิฆาตกันมันไม่ถูกกันแต่อันนี้ดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำก็เป็นคู่อสีติธาตุ แล้วก็ไม่พอ บังเอิญราศีกรกฎเนี่ยมันเป็นราศีธาตุน้ำชั้นที่หนึ่งแม่ธาตุ ใช่ไหมราศีท่านเนี่ยพิจิกเนี่ยเป็นกลางธาตุมีนเป็นปลายธาตุฉะนั้นเมื่อดาวศุกร์ดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎมันจะได้คู่อสีติธาตุบวกชั้นที่หนึ่ง นั่นคือเป็นไง ชั้นหนึ่งแปลว่าอะไร first class นี่ นะ first class ฉะนั้นมันได้ให้ผลดีแบบไหน ให้ผลดีแบบ first class ไงคือมันดีแบบเต็มที่เต็มร้อยอ่ะใช่ไหมใครนั่งเครื่องบินก็จะรู้ อาหารการกิน เบาะที่นั่ง ใช่ไหม มันมันเป็นแบบ first class เลย ฉะนั้นได้ผลดีอย่างชัดเจนและภพนี้เขาเรียกว่าภพสุภะ เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ดูดีไหมโชคลาภก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองคู่ก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วมันก็ส่งผลมาถึงตัวท่านเพราะมันตรีโกณธาตุน้ำมาหาไงใช่ไหมธาตุน้ำด้วยกันเนี่ยมันเหมือนมีเขาเรียกว่าประตูลับ มันไม่จำเป็นต้องผ่านราศีสิงห์ราศีกันราศีตุลเลยถ้ามันอยู่กรกฎมันเท่ากับส่งมาถึงตัวท่านเลยเหมือนทางลัดเลยเข้าใจไหมเนี่ยส่งไปถึงราศีมีนด้วย โอเคไหม ยังไม่พอ ดาวศุกร์เมื่อเข้าสู่ราศีกรกฎมีตำแหน่งมาตรฐานเป็นราชาโชค ฉโลกเฉลา เนี่ยผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อะไรมาคู่ครับ เห็นไหม ปีนี้ทั้งปีอ่ะมันดีเรื่องคู่ ส่วนกรกฎา มานะคะ มาแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสุภะเนี่ยเกี่ยวกับอะไรต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษา อันนี้สำหรับคนโสดนะเออสำหรับคนโสด เรียกว่า มีโอกาสเลยแหละ ในเรื่องของคู่ครองที่อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาถิ่นฐานดานไกล นะ ดูดีเลย ดูดีเลยแหละเพราะว่าราหูนี่ก็มาอยู่ในภพปุตตะด้วยเนี่ยมันมีสองนัยยะ มีโอกาสเลยครับ แล้วเรื่องคู่มันดีทั้งปีเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีพฤษภเรือนปัตตานีแล้วดาวศุกร์มันก็ทำการมาเนี่ยสุภะแปลว่าทางไกล สุภะแปลว่าเจริญรุ่งเรือง หรือไม่ก็ใครที่มีครอบครัวแล้วคู่ของท่าน ก็อาจจะได้ เขาเรียกว่าคู่ดีเราก็ดีไปด้วยสามีภรรยาสามีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งภรรยาก็เป็นไงก็ได้เป็นคุณนายตามไปถูกไหม เออหรือว่าคู่ของเราเนี่ย อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนธุรกิจเขาได้รับความสำเร็จได้อะไรผลมันก็มาถึงเราอยู่ดี ฉะนั้นสวยงามครับราชาโชคแปลว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอะไรมาคู่มาครับ นี่แล้วมาแบบคาดไม่ถึงด้วยมาแบบงงๆมายังไงเนี่ย เออ ดูดีเลยนะ งั้นไม่ว่าใครก็ตามนะมาเป็นคู่เราตอนนี้มาเจอคนใหม่เริ่มทำความรู้จักอะไรเนี่ย มีโอกาส ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นคนที่แหมอาจจะต้องพูดว่าเป็นคนที่ สูงกว่าเราอ่ะ อ่าอาจจะฐานะดีกว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอาจจะอาจจะมีอายุมากกว่าหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ นะก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็หมายถึงว่าอาจจะมีฐานะความมั่นคงที่แบบเฮ้ยสมบูรณ์แล้วอะไรลักษณะแบบนี้นะ ส่วนจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ นะแต่ ความหมายของคำว่าสุภาก็คือ ความก้าวหน้าความเป็นผู้ใหญ่ความเจริญรุ่งเรืองบางทีมันไม่ได้เกี่ยวกับอายุมันจะเกี่ยวกับเรื่องของฐานะ อาจจะเกี่ยวของหน้าที่การงานอะไรลักษณะแบบนี้ นะใครโดนหัวน่งหัวหน้าจีบอะไรก็เนี่ยประมาณนี้แหละ <laughs> นะแต่ต้องดูด้วยนะว่าเขานะเขาโอเคไหมเขาโสดไหมนะครับอ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะดูดีดูดีดูดี ถัดมาดาวอังคารสำคัญมากเพราะเป็นดาวประจำตัวของท่านสิบสามกรกฎาคมดาวอังคารย้ายจากภพอริ ผ่านพ้นอุปสรรคเข้าสู่ภพปัตตนิอังคารอยู่ตรงนี้เป็นราชาโชค ดาวอังคารเนี่ยอยู่ที่พฤษภเนี่ยได้สองตำแหน่งนะตำแหน่งแรกคือประ แปรประแปลว่าไม่มั่นคง ราชาโชค แปลว่าโอ้ ความสำเร็จไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาโชคดั่งพระราชา มันมาเอง ทีนี้ดาวอังคารเป็นดาวตัวตนของท่าน เมื่อดาวตัวตนของท่านไปอยู่ในเรือนคู่มันก็จะเป็นประโดยธรรมชาติประประแปลว่าปราศจากอะประละก็คือกำลังน้อยลง แต่คำว่ากำลังน้อยลงไม่ได้แปลว่าเสียหายก็ช่วงนี้ขี้อ้อนพิจิกอะ อ่อนแอ นะ อยู่บ้านเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยแหมถังแก๊สยกได้ อยู่กับผู้ชายเปิดฝาน้ำไม่เป็น <laughs> เข้าใจไหมโอ้ไปเจอคนไปเจออะไรเงี้ยแหมแบบเหมือนกับเพราะว่าตัวเราไปอยู่ในเรือนคู่เราก็จะอ่อนแออันนี้เป็นธรรมชาติถูกไหมเวลาเราไปอยู่บ้านใครเราจะไปยิ่งใหญ่กว่าเจ้าบ้านได้ยังไง ถูกไหมอ่าช่วงนั้นพิจิกเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของโอ๊ยขี้อ้อนนิดนึงรู้สึกแบบเออทำตัวให้เขาเอ็นดูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ เขาเรียกว่าไม่ต้องแข็งไม่ต้องเหนื่อยไง เออลดลดเขาเรียกว่าลดอีโก้ของเราลง ลดความแข็งกร้าวลดความลึกลับพิจิกเนี่ยคุณสมบัติพิเศษของคุณเนี่ยเป็นคนที่เข้าถึงยากเป็นคนลึกลับ ฉะนั้นตรงจุดนี้พอเป็นประแล้วไอ้ความลึกลับไอ้ความเข้าถึงยากไอ้ความที่มีความเป็นส่วนตัวสูงเนี่ยมันจะลดลงเมื่อมีเมื่อตรงนี้ลดลงโอกาสที่ทำให้คนที่มาเป็นคู่เรา ทุกเรื่องนะทั้งเรื่องธุรกิจทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรัก เขาก็จะเข้าจะเข้าอกเข้าใจเราดีขึ้น บอกเออไอ้นี่มันก็น่ารักเหมือนกันนะ <laughs> นี่พิจิกใช่ไหม เอออันนี้ก็น่ารักแล้วนั่นแหละทำให้ดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้มันได้ราชาโชคด้วย คือไม่ต้องไปเหนื่อยเพราะอังคารมันคือความกล้าแข็งขยัน เวลาที่มันเป็นเกษตรเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเกษตรที่พบอลิ โหไปว่าเวลาสู้พิจิกนี่แบบสู้เต็มที่อ่ะเหมือนแมงป่องอ่ะตัวนิดเดียว นะมาสิต่อยให้ยับเลยใช่ไหม ชูหางขึ้นมาสู้เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ แต่พอเป็นราชาโชคเนี่ยมันเหมือนกับไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแข็งไม่ต้องกล้าว คือเป็นประก็คือลดความแข็งความกล้าความอะไรอย่างนี้ลดลง มีความอ่อนโยนมากขึ้นเพราะไปอยู่ในบ้านของดาวศุกร์ไง พอมีความอ่อนโยนมากขึ้น อะไรดีๆมันก็เริ่มเข้ามานะเริ่ม เรียกว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้นก็ ทำให้เกิดความเป็นราชาโชค เข้าใจไหม เออและด้วยความที่ดาวอังคารไปอยู่ในบ้านคู่เนี่ยก็หมายถึงว่าเออมันก็ ใช่ไหมไปอยู่บ้านเขา หรือมีการทำธุรกิจดีลตกลงอะไรกันเนี่ย มันไม่ได้เชิงว่าเสียเปรียบนะแต่เหมือนอาจจะว่าเราอาจจะเป็นรองเขา อ่า หุ้นส่วนอ่ะมันหุ้นส่วนหรือการดีลงานกันอ่ะมันจะแบบไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ มันจะเป็นลักษณะ เราอ่ะยอมเขา นะยอมเขาแต่ว่าการยอมนั้นน่ะสุดท้ายเนี่ยผลประโยชน์มันก็ได้ในระยะยาว เพราะว่าดาวคู่ไม่ได้ทำความเสียหายให้คุณ การที่เราไปยอมเขาเนี่ยก่อนอื่นบ้านเนี่ยคือดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ใช่ไหมบางทีเราอาจจะต้องลดเพดาน ลดอีโก้ของเราลง นะหรือผลประโยชน์เนี่ย ลดลง แต่ว่าได้ความสำเร็จมากขึ้นเพราะดาวศุกร์ตอนนี้อย่างที่บอกบอกไปแล้วว่าดาวศุกร์ตอนนี้เขาส่งพลังมาให้คุณแบบเต็มที่ ถูกไหม บางครั้งเนี่ยเราต้องมองมองเวลาอันนี้ในเรื่องของทั้งเรื่องความรักนะและในเรื่องของการต่อรองธุรกิจธุรกรรมเนี่ย มันสามารถที่จะเออ โอนอ่อนผ่อนตามได้สักนิดนึงแล้วก็มองแผนการมองดีลมองข้อตกลงในระยะยาว แล้วมันจะสำเร็จ แล้วมันจะดีและหลังจากนั้นคุณจะได้เต็มๆไม่ต้องกลัวครับ นะซึ่งตำเนี้ยดี ตำแหน่งเนี้ยดี ดีมากกว่าเสีย นะดีมากกว่าเสียเป็นลักษณะแบบนี้งั้นดาวอังคารให้คุณเต็มที่เลยนะแถมอยู่กับดาวพฤหัสเนี่ยเห็นไหมคู่สมพลนะมันมันสำเร็จ มันสำเร็จแฮปปี้ทั้งในเรื่องของความรักคู่ครองธุรกิจหุ้นส่วนการค้ามาหมดครับนะพิจิก แล้วดาวพฤหัสก็คือดาวการเงินน่ะ ดาวอังคารคือดาวตัวตนของท่าน ดาวอังคารกับพฤหัสเป็นคู่สมพลกันแล้วเห็นไหม มันไปได้ผลประโยชน์จากบ้านใครบ้านดาวศุกร์บ้านของคู่ และดาวศุกร์ก็ส่งผลไปไงสุภะเจริญรุ่งเรืองและเป็นอสีติธาตุน้ำส่งพลังมาให้ธาตุน้ำเต็มที่ แก๋วเลยบอกเลยว่าแก๋ว <laughs> ในวัยรุ่นก็บอกไม่ใช่แจ๋วนะแก๋วเลยเออ นะโอเค ถัดมา ตบท้ายสิบหกกรกฎาคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายอาทิตย์นี่ดาวการงานเลยเห็นไหม การงานเลย ย้ายจากภพมรณะโอ้โหเป็นไงที่ผ่านมา อาทิตย์เป็นมรณะ ลำบาก สิบหกกรกฎาคมดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ภพสุภะกัมมะสุภะนะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะก็คือการงานการกระทำการใช้ชีวิต ดาวอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสุภะสุภะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วดาวอาทิตย์เป็นยังไงครับ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักร ฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงนี่ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ การงานเจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จและเป็นงานที่ ต้องบอกว่างานใหญ่ งานที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีมีคุณค่าทางจิตใจด้วย เพราะอาทิตย์มันคือยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ ฉะนั้นลัคนาราศีพิจิกจะเป็นคนที่ทำงาน มีเกียรติ แต่ไม่ใช่คนที่ชอบทำงานเอาหน้าหวังผล อยู่เบื้องหลังก็ได้ อยู่เบื้องหลังไม่ต้องเด่นไม่ต้องดัง ฉันอยู่ใน partition เข้าใจไหมอยู่ใน partition อยู่ในคอกของฉันเนี่ยนั่งทำงานก็ว่าแต่งานที่ฉันทำเนี่ยเป็นงานสำคัญ ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเนี่ยพิจิกชอบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมชอบทำงานในลักษณะแบบไม่ยุ่งกับใคร อยู่ในห้องตัวเองโต๊ะตัวเอง วุ่นวายกับภารกิจหน้าที่รับผิดชอบ แต่งานที่เราทำมักจะเป็นงานที่สำคัญขององค์กรหรือเป็นงานที่มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรี นะเนี่ยเพราะดาวการงานของคุณคือดาวอาทิตย์แล้วตอนนี้มันอยู่ใน ภพสุภะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองและเป็นมหาจักรคือสูงส่งยิ่งใหญ่ สบายใจขึ้นหรือยัง นะพิจิกสบายใจได้ โดดเด่น นะพลิกผันเลยมิถุนาผ่านครึ่งปีแรกไปจบเลย มาถึงเดือนกรกฎาเนี่ยเรียกว่าเข้ารูปเข้ารอยดีขึ้นเรื่อยๆในครึ่งปีหลังอย่างชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก แถมเนี่ยอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่สามสหายนะสามสหายเลยหกสี่เอียว อยู่ในเรือนสุภะ มันเข้าภพดีเรือนดีทายดีสถานเดียว แถมยังมีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณเข้าช่วยด้วยนะเพราะดาวเกตเป็นไงครับ โยกหน้าดวงชะตาเล็งกับดาวสามดวงนี้ด้วย เรียกว่าเวลาได้มันก็มีเขาเรียกว่ามีตัวช่วยมีตัวความสำเร็จช่วยเหลืออยู่ สบายใจ ชัดเจน นะจ๊ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเอาเดือนนี้เด่นเรื่องงานแล้วก็เด่นเรื่องความสัมพันธ์นะผมพูดกลางๆนะความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้เป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของงาน ดีลธุรกิจติดต่อหรือมีคู่มาทำงานมาร่วมกันทำงาน แล้วทุกอย่างมันจะดีเอาไปง่ายชีวิตภาพรวมเนี่ยดูดีมาก ทั้งปีนะในความเป็นจริงแต่เดือนนี้มันพิเศษเพราะมันเข้าตำแหน่งที่แบบเขาเรียกว่าจุดที่ดีจุดที่แบบขยับเพราะภพที่เก้าคือภพสุภะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองจ้า สบายใจได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อ่ะก่อนจากไปครับใครอยากจะสนับสนุนรายการนะครับ กดสติ๊กเกอร์กด Super Chat Super Thanks หรือว่า ส่งรางวัลทางไหนก็ได้นะที่ถนัดนะทั้งสองช่องทางนะทั้งทางบ้านแดงแล้วก็บ้านดำนะทั้ง YouTube ทั้งตอตอนะได้หมดเลยนะครับหรือ ใครที่โอนสคู กดซื้อไม่เป็นค่ะกดนู่นไม่เป็นค่ะอ่าเนี่ยครับพร้อมเพย์อยากจะเลี้ยง น้ำเลี้ยงชาเลี้ยงกาแฟเหลือเกินนะเห็นอาจารย์บ่นเยอะคอแห้ง <laughs> อ่ะศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สามนะนี่เลย นะครับพร้อมเพย์นะหรือเนี่ยเบอร์โทรก็ได้ คิว อาร์ Code ก็ได้นะ นะกาแฟสักแก้วหนึ่งนะ <laughs> ชื่นใจนะครับอ่ะขอบคุณไว้ด้วยนะครับสนับสนุนกันนะจ๊ะ แล้วก็ ฝาก Fast Tech หิ้งพระมูนิมอลนะครับนี่ ไลน์ แอด Fast Tech Shopee Lazada นะไปเลือกให้เข้ากับบ้านของตัวเองได้เลยชอบแบบไหนคอนโดก็ได้เนี่ยสวยๆเลยนะใครมีห้องเช่าห้องชุดนะ คอนโดเนี่ยกำลังพอดีสวยงามมินิมอลสวยมากนะครับ ติดต่อไปได้ที่ Fast Tech ครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับต่อต่อก็กดติดตามกดหัวใจนะจ๊ะพิจิกนับจากนี้ก้าวหน้ารุ่งเรืองการงานราบรื่นโดดเด่นเฮงปังรวยครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า